ไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ยังไงคะวัน
ตอนไหนเอ่ย
ล่ำลงล่ำลากันใจหายไหม
อ๋อก็ต้องขอโทษก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สวีทหน้ากล้องหรือแบบว่าต้องมากอดกันแบบลาอะไรเงี้ยมีหลายคนไม่พอใจนะที่ผมไม่ได้กอดเขาแต่ผมจะบอกว่าคือต้องแบบผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างนะเราอยากให้มันดูน่ารักน่ารักเราได้แค่แบบว่าจับมือก็ดีใจแล้วให้เขาได้กอดครอบครัวเราที่ไปส่งวันนั้นก็คือมีความสุขมากๆครับ
หลายๆคนเขาก็มองว่าทำไมเราแบบไม่มีซีนกอดในวันนั้น
ไม่มีผมว่าสำหรับผมว่าสำหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปกอดเพราะว่ามันคือความต้องการของทุกคนที่อยากเห็นแต่ว่าของผมก็คือมันเป็น moment น่ารักน่ารักของผมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็นต้องไปกอดให้ทุกคนได้เห็นนะสนามบินที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเลยผมรู้สึกว่าแบบเกรงใจหลายๆอย่างนะเราก็อยากเก็บเราเดี๋ยวว่าแอบกอดก็เดี๋ยวเข้าไปกอดแอบกอดข้างหลังก็ได้
อ่า
อะไรเงี้ยใช่ใช่
แต่จริงมีกอดหลังกล้องมีไหม
แต่หลายคนแบบว่า
โอ้โหไม่บอก
ไม่บอก
แซวแซวแซว
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราดูความเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ผมเป็นคนชอบดูความเหมาะสมครับแล้วก็ต้องพยายามที่แบบว่าบางทีอะไรที่มันเกินเลยเกินเนี่ยตัวผมก็จะพยายามเบรกตัวผมไว้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งผมพอมาตั้งสตินึกได้บางทีเนี่ยเราก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กมีแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้อะไรมันดูแบบเกินเลยไปอะไรเงี้ยเนาะก็แบบดูน่ารักน่ารักธรรมชาติน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด
ที่สาธารณะอะไร
ด้วยความที่วันนั้นครอบครัวไปด้วยหรือเปล่าคะก็ต้องแบบ หลายอย่าง
จริงไม่เกี่ยวหรอกผมต่อให้ครอบครัวไม่ได้ไปผมไปกับเพื่อนอะไรผมก็คงไม่ได้กอดใครต่อหน้าคนอะไรเงี้ยถ้าทั้งหน้ามันอาจจะมีนะผมไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือตอนนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการทำตามแต่เสียงที่ทุกคนเรียกร้องว่าเราต้องไปกอดไปหอมอะไรผมว่ามันต้องให้ผมเป็นคนตัดสินใจในการกระทำนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ความเหมาะสม จริงๆเรามีอึดอัดบ้างไหมคะคนนั้น request แบบนั้นคนนี้ request แบบนี้
ไม่อึดอัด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  อึดอัดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องแนวที่ผมเข้าใจเพราะคนดูหลายคนก็แบบอาจจะแบบรู้สึกชอบรู้สึกน่ารักก็เลยแบบได้อยากเห็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่ารักตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้แบบหวานหรือกอดกันอะไรมากเกินอะไรเงี้ยครับผม
เอ็นดู
ต้องกลับไปเกาหลีรอบนี้นานไหมคะกว่าจะมาไทย
อันนี้ต้องผมยังต้องบอกตรงว่าตัวผมเนี่ยยังไม่ทราบจริงๆนะก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องดูให้เขาน่าจะต้องไปเคลียร์งานเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอยู่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นงานที่แบบผมตัวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นงานอะไรเพราะว่าเขาแบบขอเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนที่ทำทุกคนได้รู้ได้ทราบเหมือนกันนั่นแหละครับผม
มีแผนจะบินไปตามนะคะ
ยังคือจริงๆอะผมมี plan ไหมผมต้องบอกว่าผมมาเป็นคนงงแงงนะหลังกล้องอะคือตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมมีโอกาสคุยกันตั้งแต่ตอนแรกๆผมก็อยากบินไปมาก แต่ด้วยว่าพวกคุณต้องเข้าใจจริงๆนะในเมื่อถ้าแบบถ้าตอนที่ว่าเวลาเราคุยกันแล้วแบบผมจะมีความรู้สึกรู้ได้ว่าเขาอนุญาตให้ไปเมื่อไหร่หรือคำถามที่เราถามตรงๆเลยว่าให้ไปไหมถ้าเขายังไม่ให้ไปพวกคุณก็ผมตัวผมก็ไม่ได้ไปพวกคุณก็อาจจะต้องไม่ต้องคะยั้นคะยอผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะไปได้หรือไปเจอครอบครัวเขาได้เนี่ยต้องให้เขาอนุญาตก่อนต้องให้เขาอนุญาตก่อนจริงๆนะครับผมพวกคุณแบบอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องนี้ด้วยครับ
ตอนเขา
ตอนนี้ อัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วเอาชนะใจเขาได้แค่ไหนเหรอคะเห็นบอกเขาก็รู้สึกดีกับเราอยู่นะไปออกรายการโหนกระแส
อืมใช่ก็คือระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เข้ามานะทั้งดราม่าทั้งความน่ารักทั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าก็เป็นประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อย ๆ อะไรเงี้ยครับผม
เห็นบอกยัดเยียดความเป็นแฟนให้เขาทุกวันเลย
อ่ ใช่ใช่แล้วก็พูดติดติดแต่ว่าไม่ให้เครียดเกินด้วยเพราะถ้าผมพูดเครียดเกินเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะแบบมันเกิดดราม่ากับคนนู้นคนนี้ได้หรืออาจคุณอาจจะไม่ไปพอใจในตัวเขาก็ได้ในการตัดสินใจของเขาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องผิดในการที่เขาจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องใช้เวลาตัวเขาเป็นผู้หญิงที่อายุก็31กันแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการที่ว่าต้องมีเวลาดูแล้วก็เรียนรู้กับตัวผมก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วพอเขากลับไปเกาหลีนี่มีใจหายไหมคะเพราะว่าเราก็อยู่กับเขามาประมาณเกือบเดือน
ที่กามินบอกว่า
เดือนกว่าคือเราอยู่ด้วยกัน40กว่าวันเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากก็ได้เจอความรู้สึกที่แบบดีมากวันแรกๆสักพักหนึ่งแล้วก็ได้แบบได้มีความรู้สึกที่มันน่ารักได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น moment ที่เราก็เก็บไว้มันน่ารักมากแบบก็จะจำแบบอะไรทุกอย่างมันดีหมดครับ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
แต่รู้สึกเหงาไหมคะ
เหงาไหมก็ คือประเด็นมันเพิ่งเราเพิ่งแยกกันไม่กี่วันอะนะเหงาไหมก็คงไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่มันก็มีความคิดถึงที่มันต้องมีอยู่แล้วแหละใช่
ไม่กี่วัน
วิดีโอคอลกันบ่อยไหมคะ
ตอนไหนเอ่ย
วิดีโอคอลกันบ่อยไหม
ตอนที่กลับไปเหรอ
ตอนที่เขากลับ
ตอนที่กลับไป
ผมก็
ไป
แล้ว
ต้องพูดตรงนะคือไม่ได้วิดีโอคอลกันเลยใช่
เป็นโทรคุยเป็นไลน์ปกติมากกว่าเงี้ย
มันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะแต่ต้องบอกว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตดูความแบบดูไปก่อนนะอะไรเงี้ยนะใช่ครับ
แต่เราก็รอได้ใช่ไหม
รอได้รอได้รอได้ผมรอได้อยู่แล้ว <laughs> ผมสบายสบายนะฮะก็เดี๋ยวเราก็รอได้ครับผมใช่
อย่างงานคู่ที่มีรับไว้อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มี
มีครับมีครับจริงๆเรามีงานคู่ที่รับกันไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีงานคู่มีงานอะไรที่แบบเราต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็มีงานพรีเซนเตอร์บางอย่างที่แบบเราได้คุยไว้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
ก็คือต้องรอน้องกลับมา
งานหลาย
ต้องรอกลับมาก่อนใช่
งานคู่ที่ติดต่อไว้หรือว่าที่ตกลงไว้แล้วมีเยอะไหมคะตอนนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบมีการดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะแล้วก็ดูด้วยว่าแบบเราต้องทำงานตามความสบายใจของเขานะต้องเราเพราะเราบังคับอะไรกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องทำตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดเหมือนตอนที่เขามาเนี่ยเราก็พยายามดูแลเขาดีที่สุดผมรับรองว่าแบบบริษัทผมกับตัวผมเนี่ยคือดูแลดีที่สุดในทุกๆเรื่องจริงอะไรเงี้ยแบบว่าความต้องการของเขาอยากแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับผม
แล้วพอตอนเขาจะกลับอะเขามีงอแงไหมแบบไม่อยากกลับอยากอยู่กับแน็กอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ไม่มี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 คือเรารู้สึกว่าเรามาอ่านคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นห่วงผมมากกว่าอีกอะไรเงี้ยคือความคิดถึงของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเยอะ
เยอะกว่า
กว่าผมด้วยมั้งอะไรเงี้ยคือตัวผมอยู่ด้วยกันมาหลายวันอะไรเงี้ยคือแล้วด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วย พอถ้าเรานึกว่ามันเป็นเรื่องที่ แบบยังไงนะน่าคิดถึงมากหรืออะไรเงี้ยมันก็จะนึกเป็นงั้นแต่ถ้าเราลองมองเป็นอีกมุมคนทำงานโตแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลายคนที่ต้องทำงานไปต่างจังหวัด7 วันมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากที่พวกคุณต้องเจอกันในชีวิตจริงอยู่แล้วพวกพี่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วว่าแฟนไปทำงาน7 วันแฟนไปทำงาน14 วันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ ปกติและธรรมดามากครับผมใช่ครับ
จริงๆเรามีลุ้นไหมคะที่จะได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
เลยช่วงลุ้นมาแล้ว สำหรับตัวผมนะเพราะผมก็พยายามทำให้ทุกอย่างดีที่สุดแล้วตัวผมก็พยายามที่จะ ขอเขาคุยขออะไรจริงจังหลังไมค์หลายคนอาจจะมองผมว่าไม่ได้ชาลีตลกเละเทะไม่จริงจังหรือเปล่าผมจะบอกให้ว่าหลังไมค์เวลาผมคุยก็คุยจริงจังมากๆผมถ้ามีโอกาสได้ขอได้คุยแล้วก็จะคุย ในแบบที่ตัวเราเป็นในอีกมุมหนึ่งนะครับที่แบบเป็นแบบคนที่คุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
เราได้ถามไหมว่าติดอะไรเอ่ยหรืออะไรที่ยังทำให้มั่นใจจนแบบความสัมพันธ์มันยังไม่คืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน สำคัญอีกอย่างผมบอกว่ามันเลยจุดถามไปแล้วมันเลยจุดเหมือนตอนหลังที่ว่าหลายๆคนพยายามคะยั้นคะยอถามคำถามเนี่ยผมจะเบรกทันทีเลยเพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ย แล้วเราขอมาหลายหลายรอบแล้วเราผ่านจุดการขอจริงๆจนบางทีก็ให้ล่ามคุยให้ก็คุยคุยคุยจริงๆเนี่ยผมผ่านจุดนี้ มาหลายรอบแล้วก็เลยมองว่าแบบว่า ให้ทุกอย่างมันพร้อมใช่เราอย่าไปกดดันตัวใครอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผม
ให้เวลา
ด้วยความที่ระยะทางแบบเราอยู่คนละประเทศกันหรือเปล่าเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะรีบๆอะไร
และระยะทางเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ไม่ได้แปลกเลยมีหลายคู่หลายคนที่ว่าคบกันแล้วอยู่ห่างกันไปอะไรเงี้ยการเดินทางเนี่ยมันเทียบเนี่ยมันเหมือนแค่คุณเดินทางไปต่างจังหวัด ใกล้ๆนี่เอง6-7 ชั่วโมงมันไม่ได้ไกลอะไรเลยแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ความเต็มใจของแต่ละคนว่าเขาพร้อมที่จะให้เราไปเจอครอบครัวไหมพร้อมที่เราจะให้เราไปเจอไหมอะไรเงี้ยมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับระยะทางไกลหรืออะไรเงี้ยเลยครับผม
อย่างพอรู้จักกามินมุมมองความรักของแน็กเป็นยังไงบ้าง
สบายใจอย่างเดียวในสำหรับผมในช่วงที่ผ่านมามันคือช่วงเวลาที่สบายใจช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของเราเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้แสดงมุมที่เราไม่เคยมีหรือเราเคยสร้างกำแพงไว้ว่าจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมเป็นคนมุ้งมิ้งนะในบางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือแบบกับ คนนู้นคนนี้อะไรคือจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้ แบบ safe หรือแบบระยะห่างอะไรมากแต่ผมก็คือแค่มองว่าคือเราโตมาด้วยเราเป็นนักแสดงเด็กนะแล้วเราอ่ะในทุกวันนี้เรายังเจอกลุ่มนักแสดงกลุ่มคนที่มาตามเราอ่ะเป็นเด็กตัวเล็กๆอ่ะเป็นน้องๆ10 ขวบ9 ขวบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูไลฟ์เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ คุมอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ตามที่ว่าเรารู้สึกอยากให้มันเป็นนะเนาะไม่ได้แบบบางทีพลาดกลัวก็กลัวจะมีภาพที่ติดเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมันก็ไปพูดว่าพี่แน็กทำได้พี่กามินทำได้หนูก็ต้องทำได้สิผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมทำไปมันก็เกิดขึ้นก็มันเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยแสดงออกมาก่อนไม่เคย ได้ใกล้ชิดกับใครหน้ากล้องหน้าที่ว่ามีคนเห็นหลายๆคนมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เป็น moment เป็นความทรงจำที่น่าเก็บไว้ดูน่ารักมากๆเลย
แต่มุมนี้นั้นก็มีคนชื่นชมเยอะเหมือนกันนะคะ การวางตัวเพื่อแบบเป็นตัวอย่างให้น้องๆให้คนรุ่นตามเรา
ผมบอกไม่ได้แล้วครับ
รู้ตัวไหมเนี่ยว่ามีคนชมเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
แต่ก่อนนะใช่ผมว่าแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยถ้าเราย้อนดูไอ้มุมที่เราสวีทกันบ้างใกล้กันเกินเนี่ยผมว่าบางทีมันก็เป็นมุมที่เริ่มจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็ก ๆ ได้เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบเราตั้งหลักอะไรได้แล้วเราเบรกอะไรได้บางอย่าง เราก็อาจจะต้องให้มันอยู่ในความเหมาะสมที่กำลังดีกำลังดีอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่ะอีกเรื่องนึงเห็นก่อนหน้านี้ขอความเป็นส่วนตัวเวลากินข้าวไม่ขออนุญาตแบบอย่าถ่ายรูปนะอะไรเงี้ย
ผมขอคืออยากเน้นว่าแค่ตัวเขาอะนะเพราะว่าตัวผมอะเป็นคนที่ผมทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเจอบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วสำหรับผมหรือสำหรับนักแสดงใหม่อะสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณต้องดีใจกับผลตอบรับที่คุณได้ ดีใจกับทุกคนที่ให้ใจคุณเขาเรามาให้เขาเห็นเรามาให้เขาได้เห็นในชีวิตจริง เวลาเขาได้เจอเราเขาก็อยากมีภาพดีๆที่เก็บไว้ แต่ด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆ ที่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะผมว่า บางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยที่ว่าแบบเขากำลังตักข้าวกินอยู่แล้วแบบต้องมาเบรกการที่ว่ากินข้าวกันอยู่หรือแบบเขินนะตัวผมก็บอกจริงว่าผมก็แต่ก่อนผมเป็นคนที่หน้าด้านมากแต่บางทีตอนนี้ก็แอบเขินมากเวลาที่แบบ เวลาเราตักข้าวกินอ่ะเราก็อาจจะต้องเก๊กเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคนที่แบบเขารักเราเขาน่ารักเขาก็แบบอยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันก็เลยมีเขินๆมากตัวผมมันไม่เป็นไรผมยังย้ำว่าตัวผมไม่เป็นไรแต่ตัวเขาอ่ะผมเลยขอแค่ว่าอาจจะขอให้แบบเขาได้ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราเดินออกจากร้านอาหารแล้วก็แบบคือถ่ายรูปกันได้เพราะอย่างที่ผมเห็นนะมันก็เป็นมุมมองที่น่ารักมากคือมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่แบบเราเดินลานจอดรถก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดเราเดินขึ้นร้านอาหารก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดมันก็เหมือนได้มองความมุมมองน่ารักน่ารักแบบห่างๆกันก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยแต่ว่ายังย้ำว่าเจอนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ปกติเลยผมไม่ใช่คนเรื่องเยอะหรืออะไรครับผม
ตัวกามินเขารู้ไหมว่าแบบโดนจับถ่ายโดนจ้องถ่ายอยู่อะไรเงี้ย
เขาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะผมเป็นคนไม่โกหกนะแต่ว่าคือ ต่อให้มันเป็นการเว้นระยะแต่ว่าถ้าสมมติเราเดินไปกินข้าวเดินลงจอดลานจอดรถแล้วมีกล้องคือตามตลอดเวลาสำหรับผมอะเฉยๆเพราะเราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยในการเข้าใจอันนี้ด้วยครับผมใช่เพราะบางทีมันแบบว่ามันตามไปถึงอะไรนะแบบว่าพูดถึงว่าการแพนกล้องหรืออะไรมันตามไปถึงห้องไอโรงแรมถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบส่วนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสบายใจที่แบบไม่ได้ให้ใครรู้ถึงข้างในอะไรเงี้ยครับผมใช่
จริงๆเคยมีเคสไหนที่ทำให้กามินเขารู้สึกกลัวหรือแบบอึดอัดหรือเปล่า
ไม่มีเพราะผมจะอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็คือเราจะแบบคอยบอกเขาตลอดว่าเราต้องดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องที่สำคัญสุดพวกคุณให้เรามาตั้งเท่าไหร่เราจะมาแบบว่าเยอะเกินในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็จะคอยแบบบอกในหลายๆเรื่องให้เขาได้เข้าใจหลายๆเรื่องเลยครับ
แต่เราก็อยากให้คนที่ตามเข้าใจด้วยเนาะว่าแบบมีพื้นที่รักษาความเป็นส่วนตัวให้พวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ คือผมรู้สึกว่าแค่ในบางช่วงบางในจังหวะในที่มันดูส่วนตัวมากๆคือตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่ว่ามาเดินออกมาข้างนอกพาเขามาเดินแล้วมีคนทักทายมันเป็นอะไรที่น่ารักเพราะเขาก็สวัสดีทุกคนผมก็ให้เขาสวัสดีผมก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ทักทายเราอะไรเงี้ยแค่ในบางช่วงที่แบบว่า
อ่า อ่า
เราอยู่ในร้านที่ว่ามันลับแล้วแต่ว่าแบบยังอาจจะตามเข้ามาหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขอนิดเดียวในแค่ตัวเขานะแค่กับตัวเขาเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
พอเขากลับมีคิดถึงเขาบ้างไหม
ความคิดถึงมีไหมก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะที่เราต้องแบบนึกถึงคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับผม
แล้วที่บ้านเงียบ เงียบลงไหมคะแบบว่าไม่เหมือนเดิม
เงียบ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 ก็เงียบลงก็เราคือเราทำงานตั้งใจ ผมกับทีมก็คือทำงานหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ตามความต้องการของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยที่ว่าอยากมาทำงานอยากมาได้เจอเพื่อนๆอยากมาแบบมีภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อะไรเงี้ยครับผม
โอเคไหมโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะ
อืม ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ
ก่อนเลยนะคะ